การที่เราจัดขึ้นในวันนี้นะคะ
ก็ก็เป็นจริงๆเป็นงานที่สืบเนื่องจากเอ่อ Learning City เมื่อปีที่แล้วครับเป็นเอ่อ อาเซียน Plus Three เนาะที่เราจัดที่กรุงเทพเป็นมหกรรมเมืองแห่งการเรียนรู้ครับว่ามีข้อมีข้อตกลงร่วมกันอันหนึ่งว่าเราจะพัฒนาเหมือนกับว่า ชุดความรู้ชุดหนึ่งร่วมกันระหว่างระหว่างเมืองต่างๆในการที่จะ ดูว่าเราทำอะไรไปยังไงบ้างทำอะไรไปแล้วแล้วก็ อะไรที่มันเป็น เป็นชุดความรู้ที่จะไปขยับเมืองอื่นๆแล้วก็มาถอดบทเรียนมาแลกเปลี่ยนมาแชร์กันนะครับวันนี้วันนี้ก็เลยเชิญเป็นเป็นครั้งแรกของการเชิญเมืองต่างๆซึ่งวันนี้ก็มีจีนมี เวียดนามมีลาวลาวก็มีทั้งหลวงพระบางและเวียงจันทร์มามามาแชร์มาแลกเปลี่ยน ส่วนหนึ่งคือมาทั้งมาเล่าให้ฟังว่าเขาทำอะไรไปบ้างเขาคาดหวังอะไรแล้วก็เรามีอะไรบ้างเพราะว่าช่วงช่วงช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาผมว่าประเทศไทยเนี่ย สามารถที่จะถอดชุดความรู้แล้วว่าเมืองแห่งการเรียนรู้เนี่ยหรือการพัฒนาเชิงพื้นที่เนี่ยมันมันเชื่อมกันยังไงบ้างแล้วมันส่งผลต่ออะไรต่อพื้นที่บ้างเรามีองค์ความรู้แบบไหนอะไรแบบที่จะถอดมาก็ก็จะมาแชร์กันมาแลกกันส่วนหนึ่งที่จะได้คือได้ประสบการณ์จากพื้นที่จากเมือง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 ในภูมิภาคของเรานะครับและสองสองคือเราจะได้ แชร์ความรู้ที่เรามีอยู่ ไปเติมเขาซึ่งเขาก็จะเอาชุดความรู้ตัวนี้ไปลองขยายผลในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเวียงจันทร์หลวงพระบางเฉิงตูแล้วก็ทางทางเวียดนามด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกอย่างที่ผมเรียนมันคงจะมีครั้งต่อๆไปแล้วก็ช่วงปลายต้นต้นปีหน้านะครับที่ที่วางกันไว้เดือนมกราเนี่ย อาจจะมี winter นี้ที่ที่ภาคใต้ที่สามจังหวัดชายแดนแล้วก็จะมีทางอาจจะมีทางมาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียที่จะมาเข้าร่วมแล้วก็เมืองของเราในในภูมิภาคในจังหวัดทางภาคใต้ครับไม่ว่าจะเป็นยะลาปัตตานี นราธิวาสโซนนั้นนะครับที่จะเข้าร่วมอีกครั้งหนึ่งก็ก็จะเป็นเวทีคล้ายๆกันส่วนหนึ่งที่มันจะได้มันจะได้ชุดความรู้ที่ไปเก็บไว้ในสต็อกแล้วก็เราสามารถที่จะเอาไปขยายผลใช้กับเมืองต่างของเราด้วยครับ
ครับสามวันนี้มีมันมีอะไรบ้าง
หลักๆคือมันเป็นเรื่องของของการอย่างอย่างที่เรียนนะครับว่าเราเอาความรู้ที่เรามีเอาประสบการณ์ที่เรามีมาแลกมาแชร์กันแล้วก็มาถอดมาเป็นชุดความรู้และส่วนหนึ่งคือเรามีเครื่องมือที่เราถอดมาแล้วนะครับทางทีมทีมวิจัยทางบวทถอดมาแล้วว่ามัน ในการพัฒนาเมืองในการสร้างกลไกต่างๆมีมีเครื่องมือมีอะไรบ้างเอาเครื่องมือมาแชร์มาแลกมาแชร์กับเขานะครับมาถ่ายทอดร่วมกันแล้วก็มันอาจจะได้ได้ชุดความรู้ใหม่ๆหรือเครื่องมือใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ อันหนึ่งที่เป็นเรื่องต่อมองกันว่าถ้าเผื่อถ้าเผื่อเมืองต่างๆอย่างอย่างลาวก็ดีเวียดนามก็ดีจีนก็ดีเนี่ยถ้าจะกลับไปทำต่อเนี่ย เราจะไปช่วยอะไรกันได้บ้างหลังจากนี้นะครับอาจจะมีการ ไปร่วมกันในพื้นที่ไปร่วมกันพัฒนาในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นที่ที่หลวงพระบางตามดูที่เวียงจันทร์มีอะไรที่เราจะช่วยได้บ้างในในรูปของภาคีเครือข่ายนะครับก็จะเป็นเรื่องที่เราจะขับเคลื่อนกันต่อ